ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
อู้มืดเก่ามาเชีย
มืดปะ
ค่ะ
คนหึงขาวอยู่
<laughs> ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชี่ยก็จะพาไปตามแนวทางเลขของพี่สาวกทม
ครับผม
จักงวดก็เก่ามาเชีย
ตั้งแต่ปีนี้8งวดแล้วครับพี่น้อง
หลุดงวดเดียว
หลุดแค่งวดเดียวครับผม
งวดว่าหันละค่ะท่านผู้ชมดังมาก
บนอย่างเดียวได้ครับ
ค่ะมากินข้าวนำกันก่อนค่ะท่านผู้ชม
ครับมาเด้อครับพี่น้อง
ค่ะข้าวเช้าเที่ยงเช้าเที่ยงค่ะท่านผู้ชม
ครับซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ดองดอกค่ะท่านผู้ชม
ทอดปลาขี้โค
มามาค่ะท่านผู้ชมบกม่วงสุกกับบ่อึดค่ะ
ครับบ่อึดช่วงนี้
นี่ค่ะเอาค่ะ คลิปต่อไปจะเป็นนางเอกเนาะ
ครับผม
ค่ะพี่ต้อยโอ้ยนางเอกเก่ามาเชียร์ท่านไหนมาเด้อค่ะพี่ประกายค่ะ
ครับ
<laughs> เพิ่นยากยากค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นยากค่ะ
ให้พี่ประกายเพิ่นวิเคราะห์ครับก่อนครับพี่น้องเนาะเรื่องเพิ่นยากนำครับ
ค่ะ แต่ว่าอย่าเผลออย่าผลาดเด้อค่ะเพราะว่าพี่ประกายนี่เพิ่นเข้า3ตัวนี่
แม่น
บ่อยอยู่ค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นมีหลายสูตรครับผมแต่เพิ่นมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ คือพอชลบุรีเนาะก็มาเชียร์เนาะ
ครับ
ค่ะอ๋อค่ะท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นก็ขอเบอร์มา
ครับ
ค่ะเพิ่นอยากติดต่อเก่ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชม
ครับผมก็มีทั้งเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรด้วยครับผม
ค่ะ
ครับเบอร์ไลน์ก็จะเป็น 0984740683 ครับผม
ค่ะ
แต่ว่ากับบางเทียกับไลน์ทับถมกันได้อครับพี่น้องอาจจะบ่ได้อ่านทั้งหมดครับผม
ค่ะเดี๋ยวเพิ่นจะว่าบอกเบอร์ไลน์มาแล้วก็บ่อ่าน
ครับ ครับ
โอ้ยมันหลายอีหลี
ผมส่งสติกเกอร์มาได้เด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
บัดนี้ก็เบอร์โทรครับพี่น้องเนาะ 0925615817 ครับผม
อ๋อตะกี้ก็บอก17
ออกไปแล้วครับผมโอ้เสียดายเนาะครับผม
ค่ะท่านผู้ชม
ก็นั้นก็มีเด้น้ำเชื่อ78อีกเด้817วนอยู่หั่น
เบอร์โทรเนาะโอ้ยมันหลายค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะเอาขอบคุณข้อมูลตัวเลขของพี่สาวกทมเด้อค่ะพี่สาวกทมพี่สาวรังสิตหลักร้อยไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ค่ะเย็นสบายบ่ค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนฝนตก
ครับ
เย็นเย็นปะ
พอได้ซึมซับอยู่
เฮาไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ
ครับผม
มากินข้าวเด้อค่ะมากินข้าวนำกันค่ะเพิ่นว่าถ่ายให้เบิ่งเนี่ยเพิ่นฮ้อนค่ะเอ้ามื้อนี้หลงคนละห้องเลยดินี่
ปกติจะมองไฟออกมันบ่
เออปกติสิห้องไผห้องมันค่ะมื้อนี้พ่ออยู่ได้ค่ะนี่ค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันเพิ่นหลุดเนาะ
ครับเพิ่งจะหลุดเป็นงวดแรก
ค่ะ แต่ว่าก็เห็นหลายที่อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม สูตรนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าคันไปส้นกับอาจารย์ท่านใด น้ำเชียกะ ขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณมัดร่วมกันเนาะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณข้อมูลตัวเลขขอบคุณข้อมูลที่ว่า เพิ่นเฮ็ดออกมาให้พี่น้องได้เบิ่งจังซี่
ครับ
ค่ะ หูจักชื่อก็ดีบ่หูจักชื่อก็ดีค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียก็พยายาม สิให้เครดิตเพิ่นอยู่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ0กับ2ค่ะ0กับ2ปีนี้8งวดหลุด1งวดตั้งแต่17มกรามาพุ่นล่ะค่ะหลุดว่างหันนี่ล่ะค่ะ หลุดว่างหันค่ะ บ่แน่เด้อค่ะท่านผู้ชม0กับ2นี่ บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งเด้ออยู่บนนี่ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ0กับ2ค่ะ บนอย่างเดียวค่ะงวดนี้คิดว่าบ่หลุดดอกค่ะท่านผู้ชม ปีหนึ่งนี่ FC เว้าให้น้ำเชียฟังนะคะว่า เพิ่นน่าจะหลุด2งวดปีหนึ่งค่ะ ถือว่าเดินดีมากเลยค่ะท่านผู้ชม ปีหนึ่งหลุด2งวดค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ค่ะแล้วน้ำเชียก็สิไปเว้าเรียงเล่า เลขต่อไปจนฮอด8นาทีเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะก็ถือว่าแชร์ให้พี่น้องโดนเติบอยู่ดอกค่ะ ค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ไปไสเด้อค่ะช่วงนี้ มันล่มไหมค่ะ ล่มเมื่อคืนนี่ก็
โอ้เมื่อคืนก็น่ากลัวอยู่
ว่าแม่นผ้าใบสิไป
ครับ
<laughs> ก็ว่าสิ ดึงผ้าใบไว้ค่ะท่านผู้ชมหมอจังสิก็ไป โลนลงหมดเก็บมากองไว้ค่ะท่านผู้ชม มันล่มแห้งเนาะ
ครับผม
ค่ะ แต่ว่าก็มาเชื่อว่าอยู่ไสก่อเพิ่นว่าล่มแห้งนั่นแหม
ครับเบิ่งข่าวอยู่ทางสกลครับผม
ค่ะเป็นจังไดเนาะพี่น้องทางสกลค่ะ
ครับ
เห็นเก่ามาเชียร์เพิ่นบอกให้ฟังค่ะ บัดสิเอาฝนมาให้เฮาเพิ่นโอ้จักอีหยังเนาะ
เรื่องฝ่าความพี่น้องระวังระวังครับผม
ค่ะ เป็นจังไดเนาะค่ะเมื่อคืนบ้านน้ำเชียว่าแม่นฝนสิบ่มามาอยู่ค่ะมาเที่ยงคืนพุ่นน่ะค่ะ พ่อได้ให้ต้นไม้เย็นสบายอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าลมพัดดีกว่ามาเชีย เดินบ้านแปลนหมดเลย พูนมันไปขวนอยู่กำแพงพุ่นค่ะท่านผู้ชม
โอ้สุดยอด
ค่ะ เดินบ้าน อัน FC เพิ่นว่าปลูกให้เต็มเลยน้ำเชี่ย ค่ะน้ำเชี่ยสิปลูกให้เต็มหมดนี่ล่ะค่ะ
ครับ
รอก่อนค่ะต้นบักขามกะติดแล้วค่ะ ต้นมะขามก็ติดแล้วเป็นดอกอยู่นำลำต้นแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะบักม่วงเก่ามาเชียกะเอามากะถอดยอดแล้วเอาปลูกค่ะ
แม่น ปลูกปุ๊บฝนตกเลย
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปต่อไปมาดูกันว่าพี่ต้อยงวดนี้จะให้ตัวไหนค่ะแม่ FC หนองจอกค่ะ วิ่งตัวเดียวเนาะค่ะซุมื้อนี้เพิ่นให้ตัวเดียวเด้อค่ะก็เข้าของแม่เพิ่นอยู่เด้ค่ะงวดแรกน้ำเชียนำมาลงก็คือให้เก้ามันก็ออก98งวดสองล่าสุดว่างหันให้7มันเพิ่นดันลงล่างค่ะตัวเดียวค่ะท่านผู้ชม แล้วก็หลักสิบบนตัวเดียว ให้น้ำเชียมาสองงวดแล้วงวดแรกให้เก้างวดสองน้ำเชียนำมาลงคลิปให้หนึ่งก็เต็มเต็มเลยค่ะ16ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ น้ำเชียก็ ไล่ไปถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้ค่ะบางทีบางท่านเพิ่นก็เซียน เพิ่นก็ มีเวียกเนาะ
ครับผม
เพิ่นก็บ่ได้มานั่งเฮ็ดคำนวณ ตรงๆให้ ทางช่องแล้วก็ให้ FC ค่ะท่านผู้ชมรอจักหน่อยค่ะน้ำเชียก็ไปถามอยู่ค่ะเดี๋ยวพอชลบุรีน้ำเชียก็จะตามให้พี่น้องคือเก่าเลขดับ พอก็ยังว่าปีหนึ่งหลุดแค่งวดเดียวสองงวดค่ะเลขดับล่างค่ะให้เฉพาะ FC ที่เพิ่นมักเลขดับ ค่ะโอ้คนมักเลขดับหลายเด้อค่ะมีส่วนหน่อยที่บ่มักค่ะ มันก็คือเลขเกิดเนาะค่ะ
ครับผม
คันบ่ลง FC เพิ่นก็ว่าต้องลงลงคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอา0กับ2ต้องมีให้เห็นบน1ตัวงวดเมื่อกี้หลุดค่ะท่านผู้ชม
ครับ
8งวด หลุด1งวดถือว่าใส่ได้มากเลยค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ